ชำแหละข้อสอบ GAT เชื่อมโยงที่ม.5 ต้องดูค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฟิล์ม OpenDurian นะคะ วันนี้เราจะมาชำแหละข้อสอบ GAT เชื่อมโยงฉบับจริงกันค่ะ ค่ะ ในข้อสอบนะคะ เขาก็จะกำหนดอะไรมาให้เอ่ย ก็คือบทความนั่นเอง แต่บทความที่น้องๆจะเจอค่ะ มันจะยาว 1 หน้ากระดาษครึ่งนะคะ อันนี้พี่ตัดมาให้ดู สิ่งที่น้องต้องเจอต่อไปก็คือตัวไฮไลท์ค่ะ ในบทความจะมีตัวไฮไลท์ดำๆเหล่านี้มาให้ ขั้นต่อไปน้องต้องเอาตัวเลขกำกับในกรอบเนี้ยที่เขาให้มาเอาไปใส่ในตัวไฮไลท์นะคะ ค่ะ สมมุติว่าหนูเจอคำว่านักเรียนดีเนี่ยลองไปเช็คซิเลขกำกับมันคืออะไรคะ เลขกำกับมันคือ 05 ใช่ปะหนูก็เอามาเขียนไว้เลย แล้วก็เรียนเก่งล่ะ เรียนเก่งเป็นอะไรคะ 08 หนูก็มาใส่ 08 มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ หนูก็ใส่ให้ครบ เมื่อหนูใส่ครบแล้วเราจะเอาพวกคำเหล่านี้ค่ะที่ไฮไลท์พร้อมเลขกำกับเนี่ยนะคะ มาเชื่อมเป็นแผนภาพเดียวกันค่ะ คราวนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้เป็นสมมุติว่าพี่เชื่อมเสร็จแล้ว แต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีความรู้พื้นฐานพี่ทวนให้นิดนึงนะ อย่างสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าเป็นอะไรคะ หัวลูกศร อย่างเงี้ย ถ้าหัวลูกศรนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์อะไรคะ เป็นเหตุเป็นผลนะคะ สัญลักษณ์เราจะใช้ตัวอะไรคะ ตัว A อันนี้จำไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปสอนฝนรหัสนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ล่ะ ขีดตรงๆ ขีดตรงๆ อย่างนี้ก็คืออะไรคะ เป็นบทความแบบพวกองค์ประกอบใช่ไหม ก็เป็นอย่างนี้ สัญลักษณ์คืออะไรคะ D dog จำไปก่อนนะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้มีลูกศรแล้วก็มีกากบาทตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นพวกอะไรคะ เป็นยับยั้งนั่นเอง ยับยั้ง สัญลักษณ์ก็จะเป็น F นะคะ เมื่อหนูได้แผนภาพอย่างนี้แล้วอะค่ะ จากบทความเมื่อกี้ได้แผนภาพอย่างนี้แล้ว เราก็จะเอาไปฝนรหัสกันนั่นเอง แต่บางคนฝนรหัสไม่เป็น พี่จะมาสอนฝนรหัสนะคะ อย่างอันนี้ หนูดูก่อน สมมติ หนูดูที่เลข 01 แล้วกัน 01 มันก็คือข้อ 1 ของเราใช่ป่ะที่เราจะเอาไปฝน การคบเพื่อนเลวสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบยับยั้งใช่ป่ะ ก็คือตัว F นั่นเองใช่ไหมหนูเห็นไหมว่า 01 มีเส้นออกไปที่เลขอะไรบ้างคะ 01 มีแค่เส้นเดียวเห็นป่ะ ก็คือไปหาอะไร ไปหาแค่ 06 ถ้าหนูเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บตอนทำนะคะ หนูก็เอาไปใส่ตารางอย่างนี้ที่เขาเตรียมมาให้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ การคบเพื่อนเลวเห็นไหมเมื่อกี้มันชี้ออกไปหาเลขอะไร 06 จำได้อยู่เปล่า ถ้าชี้ไปที่ 06 หนูก็เขียนไปเลยเป็น 06 แล้วชี้ไปลักษณะยังไง เมื่อกี้เป็นแบบขัดขวางใช่ป่ะ ยับยั้งก็คือ F นั่นเอง ก็จบแล้วเห็นไหม บางคนไม่ทันต่อไปไปดูข้อ 2 ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 คืออะไร ข้อ 2 คุณภาพการเรียนการสอนเห็นเปล่า มันมีเส้นออกจากตัวมันไหม มีเส้นไหน ต้องเอาเส้นที่ออกเท่านั้นนะ เป็นเส้นนี้ไปหาเลขอะไร ไปหาเลข 05 แล้วเป็นเส้นแบบไหนคะ เป็นเส้นแบบหัวลูกศร ซึ่งก็คืออะไร เป็นเหตุเป็นผลก็คือสัญลักษณ์เป็น A นั่นเองใช่ไหม แล้วก็เอาเลยค่ะ ข้อ 2 ใช่ไหม ข้อ 2 ชี้ไปหาอะไร ชี้ไปหา 05 ก็ใส่เลขเลยค่ะ 05 แล้วเป็นสัญลักษณ์อะไรคะ A ใช่ไหมอันนี้สมมุติพี่เขียนให้เสร็จแล้วทุกช่องเนาะ แล้วคราวเนี้ยเมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาไปใส่ในกระดาษฝนรหัสคำตอบแล้วค่ะ ที่คนส่วนใหญ่ชอบฝนผิด คราวนี้พี่จะมาสอนเป็น step เลยนะ เรามาดูกระดาษคำตอบของจริงนะ คราวนี้คนที่ผิดส่วนใหญ่คืออะไร ผิดคือหนูเห็นไหมแนวตั้ง แนวตั้งมันจะคือข้อ อย่างเมื่อกี้คือข้อ 1 นะ ข้อต่อไปข้างๆคือข้อ 2 เข้าใจไหมไม่ใช่แนวนอนนะ แนวตั้งหนูดูข้อ 1 ข้อ 1 มันอาจจะมีได้หลายคำตอบ มันอาจจะเป็นคำตอบที่ 1 ตรงนี้คำตอบที่ 2 ตรงนี้ หรือคำตอบที่ 3 ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราได้กี่คำตอบ คราวนี้เราลองไปดูตารางเมื่อกี้ ข้อที่ 1 เราได้กี่คำตอบคะ ข้อที่ 1 เรามีคำตอบเดียวนี่ไง 06F ใช่ปะเราลองมาฝนพร้อมกันเลยนะ ข้อ 1 ค่ะ 06F ใช่ป่ะ หนูก็ฝนอย่างนี้เลย 0 ใช่ป่ะ แล้วก็ไปที่เลขอะไรคะ เลข 6 แล้วก็ไปหาตัวอะไรคะ ตัว F เนี่ยเป็นคำตอบที่ 1 ของข้อ 1 นะ ต่อไปดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2หน้าเมื่อกี้เราได้คำตอบคืออะไร ข้อ 2 คือ 05A เห็นไหม 05A แล้วข้อ 3อ่ะ ข้อ 3 ก็ 05A คราวนี้พี่จะฝนข้อ 2 กับข้อ 3 ให้หนูดูนะ ข้อ 2 05A ใช่ไหม0 5 แล้วก็ไปที่ตัว A ให้ฝนอย่างนี้ข้อ 2 นะ เป็นแนวตั้งนะ อย่าลืมนะ ต่อไปข้อ 3 เป็นแนวตั้งคำตอบที่ 1 ของมันก็คือ 0 5 A เหมือนกัน แต่คราวเนี้ยพี่อยากให้ดูอีกข้อหนึ่งคือข้อที่ 4 เพราะข้อที่ 4 มันจะมีกี่คำตอบแล้ว2คำตอบเห็นไหม2คำตอบมีอะไรมั่งจำได้ไหม2คำตอบมีอะไรคะ ข้อ 4 ไปดูซิ02A กับ 05A นั่นเองไปเลยค่ะ 02A คำตอบแรกนะ 02A คำตอบที่ 2 ของมันต้องลงมาใช่เปล่าก็คือ 05A เห็นไหมคะ พอเรารู้เทคนิคการฝนแล้วอ่ะเราจะไม่ลนเวลาทำข้อสอบมีเวลาเตรียมตัวเยอะกว่าใช่ไหมไม่ต้องไปเสียเวลางงว่าเอ๊ะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะม.5 คนไหนนะคะที่ยังไม่มั่นใจนะคะ พี่มีคอร์สค่ะถ้าหนูอยากได้ GAT เชื่อมโยงเต็มนะคะ พี่จะสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานการฝนรหัส แล้วก็ไปตะลุยข้อสอบจริงเลยค่ะ ลองไปทดลองเรียนฟรีก่อนนะคะ พี่สอนเองนะ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย